เอาบอลมานี่ สวัสดีครับ วิเคราะห์บอลเต็งบอลเด็ด ทุกวันกับผู้สนับสนุนหลักลังสิตเบ็ดจบในที่เดียวแน่นอน และประกันความมันแบบนี้กับเอาบอลมานี่ สวัสดีครับ
วิเคราะห์บอลประจำวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สาม คู่เน้นๆเด็ดๆ คู่แรกนะครับดินาโมซาแกรบเจอกับคาราบัก เจ้าถิ่นดินาโมซาแกรบเองแพ้มาในเกมล่าสุดในลีกแต่เกมนี้พวกเขาได้เล่นในบ้าน เชื่อว่าข่มอยู่ไม่น้อยส่วนทีมเยือนคาราบัก ฟอร์มอาจจะเหนียวก็จริงช่วงนี้แต่เกมการออกมาเยือนก็ไม่ใช่เรื่องง่าย จากสถิติแม้ว่าจะไม่เคยเจอกันมาก่อนแต่โดยรวมเป็นดินาโมซาแกรบที่ข่มอยู่นิดหน่อยเชื่อว่าเกมนี้เจ้าถิ่นบทเอาชนะได้ในบ้านแน่นอน ฟันธงให้เลยนะครับดินาโมซาแกรบชนะคาราบักไป สอง ประตูต่อหนึ่งและคู่นี้กดสกอร์สูงกันได้เลย ส่วนอีกคู่โบโดกลิมเจอกับเซเวนาสเวสดาเกมนี้เชื่อว่าหวดกันสนุกแน่นอนเพราะต่างฝ่ายกำลังอยู่ในช่วงที่มั่นใจ แต่ทีมที่ได้เปรียบในเกมนี้คงหนีไม่พ้นเจ้าบ้านโบโดกลิมที่ท็อปฟอร์มเอาเรื่องจากการชนะ สี่ จาก ห้า เกมหลังรวมทุกรายการ อีกทั้งเกมเย้าของพวกเขาตลอด ห้า เกมหลังสามารถคว้าชัยมาเรียบ ขณะที่เซอร์เวสนะครับต่อให้จะท็อปฟอร์มอย่างใดนะทว่าเกมเยือนของพวกเขายังมีปัญหาโบโดกิมยังไงก็อุ่นใจมากกว่า ฟันธงให้เลยโบโดกลิมชนะเซเวน่าไป สาม ประตูต่อ สอง แล้วคู่นี้กดสกอร์สูงได้เหมือนกัน คู่สุดท้ายนะครับลิวเจอกับสลาเวียปรากลิวรอบที่แล้วนะครับผ่านด่านของเฟเนบาเช่โดยมูรินโญ่คุมทีมนะครับฟอร์มกำลังดีเลยช่วงนี้ชนะ สาม จาก สี่ เกมหลังและสุดไม่แพ้ใครเลย วันนี้ถึงจะชื่อชั้นดีกว่าและได้เฝ้ารัง แต่ก็ถือว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะสลาเวียปรากจากเช็คฟอร์มก็ร้อนแรงไม่แพ้กัน ชนะมารัวๆหลายนัดติดเรียกได้ว่าตอนนี้เครื่องกำลังร้อนแรง แต่ถ้าวัดความเก๋าและดีกรียังเชื่อว่าลิวเฉือนได้แน่นอนฝันธงคู่นี้ลิวชนะสลาเวียปรากไป สอง ประตูต่อหนึ่งแล้วเพื่อนๆชอบทีมไหนเชียร์ทีมไหนฝากคอมเมนต์กดติดตามช่องเอาบอลมานี่กันด้วย และต้องขอบคุณผู้สนับสนุนหลักใจดีอย่างรังสิตจบในที่เดียวขอบคุณครับ